คุณอรรถพลลงพื้นที่เมื่อวานนี้ได้ความว่ายังไงบ้างคะปืนเนี่ยเสียหายไปเท่าไหร่แล้วความเสียหายมูลค่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันพอจะตีเป็นมูลค่าได้เท่าไหร่นะคะ
ก็ เฉพาะปืนเนี่ยก็เป็นปืนหลวง11กระบอกเป็นปืนลูกซอง10แล้วก็เป็นปืนสั้นปืนพก1กระบอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นปืนส่วนตัวของเจ้าหน้าที่อีก1กระบอกรวมแล้ว12กระบอก
ค่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวถ้ามีกระเป๋าตังค์มีแท็บเล็ตมี
อืม
เงินอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นทรัพย์สินส่วนตัวก็ถูกปล้นไปด้วยนะ
ค่ะ
นอกนั้นแล้วก็จะมีการทำลายนะทรัพย์สินทางราชการที่เป็นอาคารที่ทำการเป็นบ้านพักอีก4หลัง
ค่ะ อืม
อันนี้ในเบื้องต้นก็เป็นอย่างนี้ที่หนักก็จะเป็นที่ทำการกับบ้านพักหัวหน้านะแต่ในรายละเอียดก็ยังได้สำรวจไม่ครบเพราะว่าพื้นที่ยังถูกควบคุมอยู่เพราะว่ามันยังไม่ปลอดภัยนะยังไม่ปลอดภัย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ประเมินในเรื่องของการก่อเหตุในครั้งนี้ยังไงบ้างคะท่านอธิบดีคะ
ก็ทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายประมงก็เป็นผู้ประเมินอยู่ครับเป็นผู้ประเมินอยู่ว่า
อืม
ทางการข่าวหรือว่ามูลเหตุอะไรมันจะมาอย่างไรก็ยังเป็นการพูดคุยกันอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะเป็นคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อปี 45-46ที่มีการปล้นปืนของหน่วยงานของ
อืม
กรมอุทยานหรือกรมป่าไม้ในสมัยนั้นนะซึ่งตอนนี้เราก็พยายามระมัดระวังเพิ่มเติมนะโดยเฉพาะพื้นที่ปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยก็สั่งให้ทุกหน่วย
ค่ะ ค่ะ
ได้เก็บไว้ในที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
อืมค่ะ
แต่ในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะต้องเอาออกไปเลยหรือก็ให้เป็นดุลพินิจของหัวหน้าหน่วยงานที่จะว่ามีความจำเป็นต้องใช้ปืนหรือไม่นะ
ค่ะแล้วในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้เจ้าหน้าที่ตอนนี้จะต้องพิจารณากันยังไงบ้างคะเพราะว่าคราวนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้รับความอันตรายก็จริงคือลักษณะเป็นการเข้ามาเพื่อหวังสิ่งของเท่านั้นแต่ว่ามันก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงมีการพูดคุยกันในพื้นที่ยังไงบ้างนะคะ
ตอนนี้ในระดับพื้นที่เราก็ให้รวมนะแต่ละหน่วยที่อยู่โดยลำพังที่ล่อแหลมต่อการที่เข้าไปปล้นไปอะไรเนี่ยก็ให้มาอยู่รวมๆกันนะแล้วก็เพิ่มเรื่องของเวรยามและให้เข้มงวดขึ้นการเข้าออกต่างๆนะ
ค่ะ
สำหรับเจ้าหน้าที่อยู่ที่เขตรักษาพันธุ์ฮาลาบาลานี่เราก็ให้มาพักข้างนอก
ค่ะ
แล้วทางผู้ใหญ่บ้านบ้านบาลาเขาก็มีจัดที่พักไว้ให้ด้วย
อืม
นะครับเป็นที่พักที่เป็นสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวป่าชมธรรมชาติดูนกเงือกที่เป็นเรามีวิสาหกิจชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ร่วมกับชาวบ้านอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างอธิบดีอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านอธิบดีประเมินบอกว่าในพื้นที่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เฉพาะนราธิวาสคืออาจจะต้องรวมทั้ง3จังหวัดมาดูแลกันแล้วว่าจุดไหนอาจจะเป็นจุดเสี่ยงอาจจะต้องเอาปืนออกไปแต่ว่า
ใช่ครับใช่
ด้วยภารกิจเนี่ยมันจะเป็นไปได้เหรอคะเพราะว่าอย่างกรมอุทยานเองเจ้าหน้าที่ก็อาจจำเป็นจะต้องมีอาวุธเอาไว้เพื่อป้องกันตัวแล้วก็อาจจะมีมอดไม้อย่างเงี้ยค่ะมันจะต้องพิจารณายังไงเป็นหลัก
จำเป็นใช่ ต้อง ใช่ ก็ผมก็ ก็ให้เป็นดุลพินิจของหน่วยงานเขาจะรู้ดีว่าควรจะต้องใช้หรือไม่ใช้นะครับแล้ววิธีการใช้จะไปเก็บยังไง
อืม ค่ะ
วิธีการหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องมีการเข้าไปเก็บรักษายังไง แต่อย่างที่บอกฮะเวลาเขาปล้นเนี่ยเขาก็มาถามเจ้าหน้าที่เราอยู่ที่ไหน
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรักษาชีวิตไว้ก่อนนะเป็นเรื่องปกติ
อา ค่ะเพราะถึงจะใส่เซฟไว้แต่ท้ายที่สุดถ้าเกิดว่าเขามาพร้อมอาวุธมันก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วถึงบอกว่าถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ปืนจริงก็เอาไปไว้ที่อื่นเลย
ค่ะ
อืม
ท่านอธิบดีคะจากการลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขามีความตื่นตระหนกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงเนื่องจากว่านอกจากจะมีขบวนการมอดไม้
ก็เสียขวัญอยู่ฮะ
ที่อยู่ในพื้นที่แล้วยังมีเหตุการณ์เรื่องความรุนแรงอย่างอีกแม้ว่าครั้งนี้เนี่ยจะไม่ประสงค์ต่อชีวิตของเจ้าหน้าที่ก็ตามนะคะ
อืม
ก็เสียขวัญนะก็เสียเจ้าที่ก็เสียขวัญอยู่นะครับก็เข้าไปกอดเข้าไปให้กำลังใจก็ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ให้เขามาอยู่ข้างนอกในพื้นที่ที่มันปลอดภัยก่อนแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยทางผู้ก่อความไม่สงบเขาก็แจ้งว่าเขาจะไม่ทำร้ายเจ้าหน้าที่เขาก็บอกแล้วแต่จริงๆแล้วเจ้าที่ก็คือชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นแหละ
ค่ะ อืม ค่ะอ๋อ
นะครับเพราะว่าเวลาเราจ้างเจ้าหน้าที่ก็คือชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นอยู่แล้ว
ค่ะเอ๊ะแล้วอย่างของส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ที่อาจจะโดนเอาไปด้วยพวกแท็บเล็ตพวกมือถือหรือกระทั่งปืนพกเองเนี่ยตรงนี้ต้องดูแลช่วยเหลือเยียวยาเขาไหมคะมีงบประมาณในส่วนนี้ไหมคะ
เรามีกองทุนสวัสดิการเรามีกองทุนสวัสดิการอยู่ครับก็กำลังพิจารณากันอยู่ว่าถ้าเข้าระเบียบก็จะช่วยเหลือ
อืม ค่ะ ค่ะแต่หลังจากนี้อาจจะต้องไปพูดคุยกับทางหน่วยงานโดยเฉพาะหน่วยงานความมั่นคงให้ช่วยดูแลเพิ่มเติมด้วยหรือไม่คะ
ต้องครับถูกต้องนะเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องอยู่ภายใต้มาตรการของทางฝ่ายความมั่นคง
ค่ะ
ค่ะท่านอธิบดีคะนอกจากเรื่องของทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่แล้วก็ปืนที่ได้รับความเสียหายแล้วในเรื่องของสภาพพื้นที่ป่าไม้มีความเป็นห่วงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะในพื้นที่อะค่ะ
แล้วค่ะค่ะ
คือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วมีความหลากหลายมากมีน้ำตกสวยๆน้ำตกสิรินธรมีนกเงือกหลายๆชนิด
ค่ะ
โดยเฉพาะนกเงือกชนหินนะฮะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวไทยที่เข้ามา จัดกิจกรรมเยอะมากแล้วก็เป็นรายได้ให้กับชุมชน
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมาไม่กี่ วันที่ผ่านมาก็มีการจัดวิ่งเทรลที่นี่ด้วยคือบรรยากาศ
อื ม
อืมอืม
กำลังดีก็เสียดายบรรยากาศ
ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ มันก็เลยคุยกับท่านผู้ใหญ่และให้กำลังใจว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่
อืม
นะแล้วก็สร้างบรรยากาศให้ดีแล้วก็ให้ชุมชนเขาจะได้มีรายได้ด้วยนะ
ค่ะ
มันมีความสวยงามเยอะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่นี่
ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณอรรถพลเจริญชันษานะคะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ครับ